เดี๋ยวเราสับต้นไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อนี่เด้อมาให้อีกแล้วมาเอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเดี๋ยวหารอเบิ่งก่อนมันสิได้จักหน่อโอ้หน่อไม้กินหลายเที่ยแล้วปีนี้หาเบิ่งก่อนเด้อโอ้นี่หน่อหนึ่งอีกอ่ะไปสับหน่อส้มบัดนี้บ่เอาไปเผาไปสับหน่อไม้ส้มไปไปเอาทางพูนบัดนี้โอ้นี่กำลังออกนี่เห็นบ่นี่แต่พอแต่แต่เดี๋ยวมันยาวอีกก่อนค่อยมาเอา
อีกสักอาทิตย์หนึ่ง
เออไปสับหน่อไม้ส้มไว้สักขวดสองขวดก่อนมาเผาแล้วอิ่มแล้วเผาอ่ะเฮ้ยเบิ่งหน่องามคักหน่อนี่ยาวแล้วหน่อนี่หน่อบ่เอาดอกหน่อ
อืม
มึงมันยาวคักว่ะเอ๊ะ
อุ่นสองสามเนาะเอา
เออ นี่จีนอนนั่นเขาเบามือนั่นเนาะมันยาวหรอตัวนี้เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนเด้อทางไหนเขาเอาเบิดเด้
อืม อืม
เออสิไปสับหน่อสมหน่อไม้ดองไว้เอาแต่กอของเจ้าของนี่ละอ้าวอืม
อืมนอนโอ้นั่งหลาย
เออเอาได้จักหนอ
หามือ
เบิดแล้ว
หามือนอนนี่เอาไว้
นอนี่เอาไว้เด้อนี่เด้อเอาไว้เอาไว้ไม่ต้องเอาออกไม่ต้องเอาออกดอกมัน
อืม ไว้เอาไว้ มันขึ้นสูงแล้ว
มันขึ้นสูงแล้วนอนี่ลำใหม่ลำเก่านี่
มันไปไกลนะ
เนาะเพราะว่าอาศัยว่ามันได้เกิดปีหน้าอีกนอนี่เอาไว้ไว้จักนอโอ้หลายนออยู่ทางในมันอยู่ทางในบ่ออกอีกเหรอวะคือออกคือกันเลย
ออกหมด
ไปเบิ่งนี่โอ้นี่นอนี่ก็เอาไว้นอนี่ก็เอาไว้เออหามันเกิดปีหน้า
ปูนขึ้นหลายลำเลยฝุ่นขึ้นฝุ่นสามสี่ห้าลำ
เจ้ เออหันขึ้นรถหันออกปีหน้าให้กินอีกตัวก่อนนั้นกำลังออกนอบ่เอาดอกได้จักนอนับเบิ่งก่อนสามสี่ห้าหกได้เจ็ดนอ
เอาละเดี๋ยว